สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับตั้งเว่อนะคะ วันนี้นะคะตั้งก็จะมาให้ทุกคนดูนิ้วของตั้งนะคะ ที่ตั้งแบบ ตั้งเป็นคนที่แบบ ขอเกริ่นนำก่อนนะคะ ตั้งเป็นคนที่แบบชอบกัดเล็บมากตอนเด็กๆ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้แบบมากถึงขนาดนั้นนะ ดูเล็บตั้งก่อน นี่เป็นคนที่แบบเล็บสั้นมาก แบบมันจิ๋วอะ คือแบบอันนี้เหมือนมันยาวแล้วใช่ไหม แต่ว่ามันก็ติดตรงแบบหนังนี้พอดี หนังเนื้อเนี่ย ถ้ามันแบบยาวกว่านี้ก็คือมันจะดูเหมือนยาวมาก แต่ที่จริงแล้วมันก็สั้นจู๋ๆ ทุกคนเข้าใจที่ตั้งจะสื่อความหมายไหม เออ นั่นแหละ แล้วก็วันนี้นะคะ ตั้งก็แบบตอนอาบน้ำใช่ไหม ตั้งอาบน้ำแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ พอมาดูเล็บตัวเอง โอ้โห เจ็บมาก แสบมาก นี่เดี๋ยวฉันจะให้ทุกคนดู นี่เห็นไหม ต้องให้ดูยังไง ทุกคนเห็นไหมอะ ดูดิ มันแก่ขนาดนี้แหละ เดี๋ยวตั้งจะขึ้นรูปให้นะ ตั้งจะบอกว่าตั้งแบบเป็นคนที่ชอบกัดใช่ไหม อันเนี้ยหลายหลายวันแล้ว เป็นอาทิตย์แล้วมั้ง แบบตั้งกัดกัดแบบมันไม่มีที่กัดแล้วนะ แต่ว่าเราจะเอาเล็บอีกด้านหนึ่งอะ มันดึงดึงดึงให้มันออกอะ แล้วมันก็เลือดไหลทุกคน ใช่ เลือดไหล แล้วฉันก็เจ็บมาก ตอนดึงนี่แบบมันสนุกเนาะทุกคน เราอยากเล่นมัน เออ ก็ธรรมดาแหละ แบบเวลายืนคุยกับคนอื่นมันไม่มีอะไรทำไง มันก็เลยดึงเล็บตัวเอง ใช่ แล้วก็ทิ้ง แล้วพอมาดูวันนี้ก็คือเลือดไหล แล้วก็มันก็ฉีกเยอะมาก ตั้งคิดว่าแบบตั้งหักห้ามใจตัวเองไม่ได้อะ ตั้งก็เลยจะแบบ ถ้ากลับใช่ไหม ตั้งจะไปซื้อพลาสเตอร์แผลพวกนั้นนะ เออ แล้วก็มาปิดไว้ทุกนิ้วเลยไหมทุกคน เพราะว่าถ้าตั้งปิดนิ้วนี้ ตั้งก็แบบอยากจะมาแกะนิ้วนี้ต่อ หรือว่ายังไง ทุกคนเคยเป็นเหมือนตั้งกันไหม ลองคอมเมนต์กันมาได้นะ เพราะว่าตั้งอะไม่รู้แบบจะจัดการตัวเองยังไง มันอยู่ที่การหักห้ามใจตัวเองนะคะทุกคน แล้วตั้งก็พูดกับตัวเองเสมอว่าถ้าเราทำแบบนี้มันเสียบุคลิกในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น ใช่ เพราะว่าเราแบบจดจ่อทำแต่อันนี้มันดูแบบเสียบุคลิกอะ ใช่ ตั้งก็ไม่อยากเป็นแบบนั้น ตั้งก็เลยแบบพูดแบบนั้นกับตัวเองนะคะ อ่ะ โอเค แล้วก็วันนี้แหละ ตั้งก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่จะมาให้ทุกคนดูนิ้วที่มันเป็นแผลแบบนี้ของตั้งเฉยๆ แล้วก็ขอวิธีรักษาหน่อย แบบรักษาตัวเองนะ หมายถึงแบบทำยังไงให้ตัวเองไม่ต้องมากัดเล็บแบบนี้อีก ใช่ แล้วก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวตั้งจะเป่าผมแล้วก็แต่งหน้านะคะ เดี๋ยวตั้งจะมาลงอีกคลิปหนึ่งนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตั้งด้วย บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ